สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 20 ตุลาคม 2565 นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละ 2 คลิป 2 รอบนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ รอบเมื่อวานนี้รอบบ่ายหลุดนะครับ ขออภัยด้วยนะ รอบเช้ามาเด้งๆ รอบบ่ายหลุดอ๋อเนาะเสียทีจังเลย เสียดายด้วยประมาณนี้ ก็ ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ คนที่โชคยังมาไม่ถึงนะ ส่วนเช้านี้จะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกอวยพรให้ทุกท่านโชคดีดวงดีก็แล้วกันนะ หุ้นนี่คือเช้า 9:30 นะครับส่วนรอบบ่ายก็เป็นรอบบ่ายโมงนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ เราก็มาชมกันก่อนนะครับ รอบ เช้ามีเลขอะไรบ้างนะครับ นี่คือเช้า1 2 3นะเลขต่ำนะ เลขต่ำนะครับ1 2 3นะ เลขวินกันก็อยู่ตรงนี้แหละเอาวินเอาใครอยากวินนะครับ3อะไรนะครับ3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3นะครับ ส่วน2ก็4 2 2 4 5 2 2 5 6 2 2 6 7 2 2 7นะครับ ประมาณนี้นะครับ รูดเหรอ รูดก็รูด2กับ3นะครับ รูดบนรูดล่างนะครับ ส่วนรองก็คือ1นะครับ ใครชอบ1ก็จัดไปนะ ตามนี้เลยนะครับ นี่คืออีกเช้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะถ้าเกิดใครชอบก็จัดไปใคร ขอให้ทุกท่านดวงดีนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุเฮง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  ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆครับ สวัสดีครับ